สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ ตำบลเพชรชมพูค่ะ ร่วมด้วยตำบลลานดอกไม้ตก แล้วก็ตำบลโกสัมพีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หลักกสิกรรมธรรมชาตินะคะ การทำน้ำหมักรกหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็มี หัวเชื้อ EM ค่ะ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็กากน้ำตาลค่ะ แล้วอันนี้ก็คือรกหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทรกหมูใส่ ลงไปในถังกันค่ะ อันนี้คือรกหมูนะคะ เราจะเทไปประมาณครึ่งถังนะคะ เราก็จะเอากากน้ำตาลเทใส่ แล้วก็เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์เทใส่เพื่อย่อยสลายค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะเอาหัวเชื้อ EM นะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งแกลลอนค่ะ แล้วก็ใส่ถังนู้นด้วยนะคะ ใส่ถังนู้นด้วย โอเค ใส่ลงไปเพื่อที่จะย่อยสลายรกหมู ค่ะ ต่อไปกากน้ำตาลค่ะ ขั้นตอนที่3ใส่กากน้ำตาลลงไปค่ะ ใส่เยอะไม่เป็นไรค่ะ กากน้ำตาลเพราะว่าดับกลิ่น ไม่ให้กลิ่น มันเหม็น ค่ะ ตอนนี้เราก็ จะหมักทิ้งไว้ คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อย6เดือนขึ้นไปค่ะ เราก็จะใช้ ฉีดพ่นต้นไม้ผัก อ้อย มัน ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ ผลไม้อะไรก็ฉีดได้หมดเลยค่ะ กากน้ำตาลค่อนข้างเหนียว ปุ๋ยหมักชีวภาพรกหมูนี่นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เร่งใบ เร่งต้น เร่งดอก เร่งราก เราสามารถไปปล่อยทางน้ำก็ได้ค่ะ ฉีดพืชผักสวนครัว ฉีดได้หมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เสร็จวิธีการทำปุ๋ยหมักรกหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้ กากน้ำตาลนะคะ ละลายแล้วก็สาร EM นะคะ ให้เข้ากันให้ทั่วค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้6 เดือนค่ะ ถึงจะนำไปฉีดได้ พอคนเข้าแล้วก็เดี๋ยวเราหาฝามาปิดนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ การทำน้ำหมัก ปุ๋ยชีวภาพจากรกหมูนะคะ
ค่ะ พวกเราต้องขอขอบคุณครัวเรือนต้นแบบมากๆนะคะ ที่มาสอนให้พวกเรารู้หลักกสิกรรมธรรมชาตินะคะ การทำน้ำหมักรกหมูนะคะ
ค่ะถ้าคราวหน้าอยากเห็นพวกเราไปทำคลิปอะไรที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงเพจโคกหนองนาโมเดลอำเภอโกสัมพีนครด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ